โอ้ โน่นเราคน ตกหนักมาก หนักแห้งหนักแห้ง ตกแห้งแห้งให้ปะแกงเป็นหน่วยนะวะ ตกค่อยๆให้ลอยเป็นลำว่านะ ตกฝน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 ตก ฝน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  แม่มินเก็บบรรยากาศสัก5 นาทีนะคะฝนตกนะโอ้ยอย่ามาไรต่อฝนตกนะ มาเต้ จะถึงว่านะ ไปตั้งไหนมาตั้งหลายมือ โอ้ครับครับ นะเดี๋ยวพี่ มีเด็กวิ่งเล่นน้ำฝนด้วยทุกคน โอ้ยเล่นน้ำแน่เล่นน้ำแน่ เอาอมเอาอมมันสิไข้ มันจะเป็นไข้ เดี๋ยวไม่สบาย โอ้ มวนคักเลยพี่น้อง เด็กน้อยเล่นน้ำฝนกันนะคะ บรรยากาศฝนตกนะคะเด็กๆเล่นน้ำฝนกันนะคะทุกคนเดี๋ยวแอดมินจะเก็บ บรรยากาศให้ชมกันสัก อีก5 นาทีเนาะ อายุละจักปีละอีพอนั่น เงินนะบ่าว ตาแกอายุกี่ปี อ๋อครับผม
แกถามว่าอะไรนะ
ฮะ
แกถามว่าอะไรนะ
ถามว่าตาที่เสียน่ะพ่อปู่ที่เสียอายุกี่ปี
79 ปี
อ๋ออ๋ออ๋อ
แกให้โชคมาทุกคนที่สองที่สอง ที่สองได้เยอะ
แม่แล้วหลานก็มาเล่นน้ำลูกหลานอย่าอาบโดนน้ำมันไม่เป็นพิษ อย่าอาบโดน ทุกคนเนาะยาย ฝนตกเด้อพี่น้องฝนตกเด้อลูกหลานก็เล่นน้ำฝนกันเนาะ นะทุกคน ฝนตกเล่นน้ำฝนกันนะคะ โอ้ตกหนักจริงๆเลย ไอ้มินเอาฝนมาด้วยบอกลูกมิน นาบ้าเอาฝนมานำบ่ <laughs> อ๋อ พอขับพอขับพอพี่น้อง พอขับพอขับพอ ฝนฝนฝน พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย มา พี่น้อง เก็บบรรยากาศฝนตกให้ชมกันนะคะฝนตกอยู่สุรินทร์นะจ้าฝนตกอยู่สุรินทร์นะคะ ตกได้เกือบชั่วโมงนึงเลยจ้า ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่มารับชมนะเดี๋ยวแอดมินจะเก็บไฮไลท์ให้ชมนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะ ที่มากดรับชมนะคะ บรรยากาศฝนตกเด้อ นะคะ ทุกคนเนาะ มาได้เดี๋ยวจะเข้าบ้านนะคะ อีกนิดนึง จะเก็บไฮไลท์ให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ที่มารับชม Thank you so much for watching ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ